เรื่องจริงผ่านจอ
ใครที่คิดจะซื้อขายนะผมมีเรื่องมาเตือนนะครับ อันนี้เป็น คนขายที่ผมไปซื้อขายด้วยนะครับ แต่ว่าเขาดันเป็นโจรนะครับ เริ่มจากที่ผมจะซื้อกล้องมาทำงานตอนปีหนึ่งตอนเข้าปีหนึ่งแรกๆแต่ว่าตอนนั้นมันมีปัญหาแบบช่วงโควิดเข้ามาพอดีนะครับทำให้สถานการณ์การเงินทางบ้านมันแย่ลงเรื่อยๆจากที่จะซื้อกล้องตอน เปิดเทอมแรกๆเลยต้องเลื่อนมาซื้อตอนช่วง ปิดเทอมของปีหนึ่งครับจนจะขึ้นปีสอง
คุณเบนผู้เสียหายเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ เขาหวังมีกล้องสักตัวเพื่อมาใช้ประกอบการเรียนในสาขานิเทศศาสตร์ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วทีนี้ผมก็เลยไปค้นหาใน Market ใน Facebook จนผมไปเจอนายบวรตรีรัตนจารุขายกล้องอยู่นะครับเป็น ดี หกร้อย นะครับ ก็ผมก็ได้ทักไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆครับในการซื้อขาย
การพูดคุยกันผ่านกล่องข้อความใน Facebook ส่วนตัวของทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ดูจะเป็นไปตามปกติ อย่างผู้ซื้อต้องการดูภาพสินค้าเพิ่มเติมผู้ขายรายนี้ก็ส่งภาพเพิ่มในหลายๆมุมมาให้ ผู้ซื้อขอต่อรองราคาเพราะเป็นกล้องที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ผู้ขายก็ยอมลดราคาให้จากราคา เก้าพัน บาทเหลือ แปดพัน บาท การคุยซื้อขายจึงดูน่าวางใจไปในส่วนหนึ่ง แต่ยังไม่ทำให้ผู้ซื้ออย่างคุณเบนมั่นใจได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะยอมจ่ายเงินทั้งหมดให้
ทีนี้ผมก็ให้เขาถ่ายพวกบัตรประชาชนแล้วก็ รูปคู่ของมานะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองเหมือนกันนะครับ คือผมก็พยายาม save ตัวเองแล้วในระดับหนึ่ง ผมก็เลยเลือกที่จะโอนมัดจำไปก่อน สองพัน เพราะว่าผมยังรู้สึก ระวังอยู่เผื่อแบบเขาจะโกงผมอย่างเงี้ยไม่ไปส่งของ
ผู้ขายนายบวร ทำตามทุกอย่างที่ผู้ซื้อต้องการโดยไม่มีพิรุธอะไรให้สงสัย ทำให้คุณเบนตกลงโอนเงินส่วนหนึ่งให้นายบวร ในช่วงบ่ายของวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาการตกลงซื้อขายกล้องผ่านช่องทางออนไลน์เป็นไปตามขั้นตอน เมื่อนายบวรผู้ขายได้รับเงินที่โอนไปแล้ว ก็ทำการเตรียมของเพื่อจะจัดส่งให้กับผู้ซื้อต่อไป
หลังจากที่เขาไปขนส่งแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ผมแล้ว ผมก็เลยโอนไปให้อีกหกพัน จากนั้นเขาก็ส่งสลิปมาให้ผม หลังจากนั้นผมก็เออเริ่มอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่าเขาน่าจะส่งให้ผมแล้วจริงๆ
เท่ากับการโอนซื้อของออนไลน์เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอน คุณเบนโอนไปทั้งหมดครบ แปดพัน บาทให้กับนายบวร ส่วนผู้ขายก็ส่งเลขพัสดุกลับมาเพื่อยืนยันว่าส่งของให้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ผู้ซื้อรอรับของเท่านั้น ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการซื้อขายของออนไลน์ของคุณเบน เขาพอจะมีประสบการณ์มาบ้าง เพราะเคยเป็นผู้ขายมาก่อนเหมือนกัน
หลังจากผ่านไปสามวันหลังจากที่โอนเงินให้แล้ว ผมนำเลขพัสดุที่เขาส่งมาให้มาเช็คของ แต่ว่ามันดันเช็คไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทักไปถามทางผู้ขาย เขาก็บอกกับผมว่าขนส่งมันมีปัญหา ผมก็เลยให้โอกาสเขาไปตามเรื่องให้ผม พอผ่านมาอีกหนึ่งวันเขาก็เงียบไป ผมก็เลยทักไปถามเขาอีกรอบ เขาก็ยังอ้างผมว่าเขากำลังตามให้ผมอยู่ ผมก็เลยลองโทรไปถามที่สาขาที่เขาส่งให้ผม ปรากฏว่าอยู่ทางสาขาเขาบอกว่ามันไม่มีของนะครับ ไม่มีเลขพัสดุที่ผม search ไปแล้วก็ไม่มีชื่อผมและเบอร์ผมอยู่เลย ทำให้ตอนนั้นผมมั่นใจแล้วว่าผมโดนโกง ผมก็เลยทักไปขอคืนเงินนะครับ ทางผู้ขายก็เหมือนแบบจะคืน แต่ว่าก็ไม่คืนครับ เหมือนแบบเอาเงินผมไปหมุนครับ แล้วก็หายไปหลังจากนั้น
เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองตกเป็นผู้เสียหาย คุณเบนจึงนำหลักฐานทั้งหมดเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์เพื่อให้ดำเนินการกับคนฉ้อโกงรายนี้ต่อไปทีมงานของเราลองพิมพ์ชื่อนายบวร ตรีรัตนจารุในเว็บ Google ปรากฏว่าชื่อนี้เป็นชื่อผู้ขายที่พึงควรระวังมีพฤติกรรมที่เอาเงินไปหมุน ส่งเลขพัสดุปลอม ขายของแล้วเอาอีก account ทักไปบอกยังไม่ขาย โดยข้อมูลทั้งหมดมาจากผู้เสียหายหลายราย ตกหลุมพรางซื้อสินค้าประเภทไอทีที่นายบวรลงขายไว้ จนส่งผลให้เหยื่อที่หลงเชื่อสูญเงินนับหลายหมื่นบาท ต้องระวังกันด้วยนะครับกับการซื้อของออนไลน์ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโจรที่แฝงตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับ
ก็ฝากเตือนคนที่จะซื้อขายออนไลน์นะครับว่า ก่อนจะซื้อขาย ลองนำชื่อของคนขายไปเช็คใน Google ดูก่อนนะครับเผื่อมันจะมีขึ้นแจ้งเตือนว่าเคยอาจจะมีประวัติการโกงอะไรแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็ เช็คก่อนจะได้อุ่นใจนะครับ แล้วก็ พยายามดูสินค้าที่มันไม่ถูกจนเกินจริงนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่โจรจะขายในราคาที่ถูกกว่าตลาดนะครับ อย่างเช่นกล้องผมผมมั่นใจว่าผมอาจจะซื้อถูกเกินไปนิดนึงนะเพราะว่าราคาตลาดอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน นะแต่ว่า ผมดัน ไปซื้อในราคา แปดพัน
เรื่องจริงผ่านจอ